สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ Daddy Vapes Channel นะครับ Channel ที่จะมารีวิว vaporizer นะครับ และอุปกรณ์ทุกชนิดนะครับที่เกี่ยวกับ vaporizer นะครับ รวมถึงตัวน้ำยาด้วยนะฮะ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวตัวนี้ฮะ เป็นอะตอมของ Drop นะครับ เป็น Drop RDA หนึ่งจุดห้า นะฮะ คือตัวนี้ผมได้มานานแล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่งจะเอามารีวิว อ่า เดี๋ยวผมจะมารีวิวสีนี้นะครับ นี่มีอยู่สองสี เดี๋ยวเอาสีนี้แล้วกัน นะฮะ รูปร่างหน้าตาแพ็กเกจเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ด้านข้างก็จะเป็นเว็บเขานะฮะ digiflavor dot com อ่า digiflavor นะฮะ ก็เป็นชื่อแบรนด์เขา อ่า drop แล้วก็เป็นรูปอะตอมนะครับ อันนี้เป็นสี Rainbow เอส เอส อ่า และด้านหลังนะครับก็จะเป็น บอกฟีเจอร์ต่างๆของเขานะฮะ เนี่ยเป็นเนี่ยก็จะบอกว่าเป็น Dual Coil Easy Build อ่า แล้วก็จะบอกว่า Multi Air Slot Air Flow Control อ่า จะบอกว่ามีรูลม หลากหลายแบบแหละ อ่า เนี่ยเห็นไหม อ่า แล้วก็จะเป็น Smooth Flavor ดี แอล อาร์ ดี แอล เป็น Drip Tip แปดหนึ่งศูนย์ ขนาดก็ ยี่สิบสี่ มิล แล้วก็มี pin ที่เป็น อ่า พินสกองให้ด้วยสำหรับคนที่ใช้กับกล่องบีบนะฮะ แล้วก็จะเป็นที่ขูดเช็คนะฮะว่าเป็นของแท้หรือเปล่า Made in China แน่นอนครับ แพ็กเกจด้านในก็จะมีตัวอะตอม สำลีให้แล้วก็ เป็นพวก อุปกรณ์ spare part นะ แล้วก็มีพินให้มีคอยให้สองตัว โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยฮะ นี่นะฮะ โอเค ผมชอบแพ็กเกจเขานะ แพ็กเกจก็ทำมาดีเลยนะเนี่ย สีมันสวยดีอ่ะ นี่นะฮะ แพ็กเกจจิ้ง เปิดมาเนี่ย เป็นยี่ห้อเขา ดี เอฟ Digi Flavor อ่ะ นี่ตัวอะตอมนะฮะ เป็นสี เอส เอส แล้วก็ Rainbow นี่ สวยไหมฮะ รูปชัดเลย drop มีคำว่า drop นะ แล้วก็นี่ก็เป็นรูลม นี่ drip tip แปดหนึ่งศูนย์ เนี่ยแต่ผมแต่ผมชอบสีนึกว่าผมคิดว่ามันจะเป็นสีเงินแบบ สี เอส เอส แบบ ไม่ได้วาวแบบเนี้ย คิดว่ามันจะเป็นแบบ เอส เอส แบบเป็นเป็นอลูมิเนียมแบบเนี้ย ผมว่าถ้าเป็นอลูมิเนียมก็จะสวยนะ อ่ะ ด้านล่างก็เขียนว่า Drop Digiflavor อ่า Design by Digiflavor Made in China อ่า แล้วก็จะมีพินปกติมาให้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู ข้างในกัน อืม อ่ะ รูปร่างหน้าตาเด็กเขาเป็นอย่างนี้ เป็นคอยคู่นะ นี่ ตัวสกรูก็เป็นไขควงปากแบน โอเค แล้วก็ นี่ เป็นอย่างนี้ โอ้โห รูลุมเขาเยอะมาก ตัวนี้เป็น เรนโบว์ ตัวนี้เป็น เอส เอส ประมาณนี้นะฮะ เนี่ย ก็จะปรับรูลมได้ ทีละแถวเลย เนี่ย มีแบบกว้างสุด ฝั่งนี้เป็นยังไง อีกฝั่งก็เป็นแบบเดียวกันนะครับ เนี่ย เปิดแบบเป็นรูก็ได้ ปิดหมด เปิดแถวแรก สองแถว อะไรก็ว่าไป แล้วก็เปิดทั้งหมดเลย ประมาณนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในกล่องเขาว่ามีอะไรอีก อ่ะ นี่นะฮะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ นี่ในกล่องเขาก็จะมี อ๋อ Gift Voucher เหรอ Online Store อ๋อ Join Facebook Group Member to get สิบห้า เหรียญ Online Store Voucher อ๋อ มันน่าจะเป็นส่วนลดนะฮะ ใบนี้ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น Warranty Card หรือเปล่า อืม อืม ใบ warranty แล้วก็ เป็นเหมือนการ์ด อ่า ตัวอะตอมเขานะฮะ Drop RDA หนึ่งจุดห้า ใบเตือน อ่ะ ไม่มีอะไรแล้ว อ่า แล้วก็จะเป็นคู่มือต่างๆนะฮะ ประมาณนี้ เป็นใบแมนนวล เป็นหลายภาษาแหละ เอาไปอ่านเอาเนาะ อ่ะ เรามาดูข้างในกันดีกว่า โอ้ย ออกยากแท้ อ่า ไม่มีอะไรละ อ่ะ ข้างในก็จะมี เป็นไขควงสามทาง มีพิน แบบบีบ โอริง น็อตสำรองนะฮะ แล้วก็สำลีแบบเชือกรองเท้าเนาะ แล้วก็ลวด น่าจะเป็นแคปตันนะป่ะ เป็นฟิลแคปตันคอย เอ็น ไอ แปดศูนย์ แกน ยี่สิบแปด พันด้วย สี่สิบ นี่นะฮะ แกน ยี่สิบแปด สามเส้น แล้วก็พันด้วย สี่สิบ ได้ ศูนย์จุดสี่ อ่ะ แล้วก็ กันชื้น ไม่มีอะไรละ มีแค่นี้เลย โอเค มาฮะ เดี๋ยวเรามาโม อะตอมกันดีกว่า เดี๋ยวใช้ลวดของเขาเลยฮะ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นตัวนี้นะฮะ เป็นกล่องบีบนะ เดี๋ยวจะเล่นเป็นกล่องบีบ เดี๋ยวเปลี่ยนพินก่อนเลย อ่ะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนพินก่อน อ่ะ นี่นะฮะ เปลี่ยนเป็น บี เอฟ พิน บี เอฟ นะฮะ ใช้สำหรับกล่องบีบเนาะ เป็นสกอง พินสกอง นี่ ผมก็เปลี่ยนเป็นพินสกองเรียบร้อยนะครับ อ่ะ แล้วเราก็มาใส่ตัวมอด โอเค มา นี่นะฮะ ลวดนะครับ ใช้ลวดของเขาเลย เป็นแกนสามนะ เป็นฟิลแคปตัน เอ็น ไอ แปดศูนย์ แกนสาม อ่ะ เรามาโมคอยกันฮะ อ่ะผมก็ burn ลวดเสร็จแล้วนะครับ นี่นะฮะ เป็นลวด เอ็น ไอ แปดสิบ นะ สีสันสวยงามเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาใส่สำลีกันนะฮะ สำลีที่ผมใช้วันนี้นะครับ ก็จะเป็นของ Boss อยู่ไว้นะฮะ อ่ะเป็นเชือกรองเท้าเนาะ แกนสาม เอามาเส้นหนึ่ง ตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ เอามาใช้ซะหน่อย อ่านี่นะฮะ เราก็ใส่สำลีเข้าไปเลยฮะ ตัดสำลีกันฮะ โอเค แล้วก็ใส่อีกข้างเลยครับ โอเค นี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาตีฟูสำลีกันหน่อยครับ อ่ะ นี่ผมก็ใส่สำลีเสร็จแล้วนะครับ อ่ะ เรามาหยดน้ำยากันฮะ น้ำยาที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็นกลิ่น มามอนชีสเค้กนะครับ อ่ะ มาเลยฮะ นี่นะฮะ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า คาดเคลื่อนไปนิดเดียวครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามัน ศูนย์จุดสี่ ใช่ไหม ข้างหนึ่งก็สองข้างก็หารสอง ก็ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ก็ประมาณนี้ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ก็ ศูนย์จุดสอง ประมาณนี้อืม หอมฉุยเลยครับ มามอน อันนี้ผมเก็บไว้นานแล้วเนี่ย มามอนอันเนี้ย ตัวมามอนชีสเค้กอันนี้เป็นตัวของมาริโออ่ะ เขาให้มา มันเป็นตัวที่เขาให้มา เป็นกลิ่นใหม่ของเขานะตอนนั้นนะ ตอนนี้เขาอาจจะมีกลิ่นใหม่ของเขาแล้วล่ะอืมนิดนึง โอเค เดี๋ยวเรามาเติมน้ำยาในขวดบีบกันครับโอเค นี่เราสกองน้ำยาขึ้นมา เห็นไหมฮะ นี่น้ำยาขึ้นมาแล้ว โอเค เรามาลอง vape กันครับ นี่ นี่เป็นไง ผมจะลองเปิดรูลม หมดก่อนนะ นี่เปิดรูลมหมดเลย เอาสัก ห้าสิบก่อนนะ อืม โล่งจัดเลยอะผมขอลดรูลมออกหน่อย เอาสักสองแถวแล้วกัน อืม ตัวนี้ กลิ่นดีอยู่นะ กลิ่นดีเลยแหละ หวานเลยอะ สายควันได้อยู่นะตัวเนี้ย อืม กลิ่นดีฮะ สำหรับเจ้า drop ตัวนี้นะ เขาบอกว่าทำเป็น อาร์ ดี แอล ได้นะ เนี่ยเห็นไหม เป็น ดี แอล อาร์ ดี แอล เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะฮะ อาร์ ดี แอล สักครึ่งหนึ่ง อ่ะ ลองดูฮะ สี่สิบห้า วัตต์นะฮะ อืม ถามว่าได้ไหม อาร์ ดี แอล ผมว่ามันก็อาจจะได้อยู่นะ แต่ผม ผมว่ามันเหมาะกับ ดี แอล มากกว่า อาร์ ดี แอล มันไม่น่าจะ work มัน มัน มันดูโล่งอะ ผมว่าไม่เหมาะนะ ผมว่าอะตอมตัวนี้เล่นเป็น ดี แอล น่าจะเหมาะกว่า เอาสักเนี่ยรูลมเปิด ข้างล่างหมด อืม เหมาะกว่า ผมว่า ดี แอล เหมาะกว่า รู้จะเปิดสักสองแถวเนี่ยกำลังดีผมว่านะ ถ้าเปิดหมดมันโล่งไป อืม โห ควันขโมงอ่ะ สำหรับสายควันอ่ะ ถ้าชอบควันเยอะๆผมว่า drop ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ มันร้อนไหมมันก็ ค่อนข้างจะร้อนอยู่นะ แต่ว่าตรง drip มันไม่ได้ร้อนนะฮะ มันร้อนตรงอะตอมเนี่ย อ่ะ นี่ เราก็สกองขึ้นมา น้ำยาเริ่มหมด สกอง เห็น เอ่อ มีคนถามมาเหมือนกันนะฮะ ผมเห็นในคอมเมนต์ว่าเคยใช้ไอ้สำลีบอสไหม เนี่ย ผมก็มาลองให้ดูเลย ผมว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะฮะ การซับน้ำยามันก็ โอเคอยู่ texture มันก็ดีอยู่นะฮะ ตัวสำลีตัวบอสนะนะ นี่นะฮะ ถามว่าการ spit น้ำยามีไหม มีนะฮะ มีนิดนึง มีนิดเดียวจริงๆอ่ะ เนี่ยผมเพราะผมยกคอยออกมา ผมยกคอยขึ้นมาค่อนข้างจะ สูงนิดนึงอ่ะ มันจะได้กลิ่นไง สายกลิ่นสายควันอ่ะ ตัวนี้ได้อยู่ อืม กลิ่นดีครับตัวนี้ สรุปนะครับสำหรับเจ้าอะตอม Drop RDA หนึ่งจุดห้า ตัวนี้นะฮะ ของ digiflavor นะครับ ผมว่ากลิ่นใช้ได้อยู่นะฮะ กลิ่นดี สำหรับสายที่ชอบแบบ สำหรับคนที่ชอบเล่นแบบ ดี แอล แล้วก็โล่งๆ feel โล่งๆ กลิ่นดีๆ ควันเยอะๆ ผมว่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่น่าสนใจนะฮะ ผมใช้ นิก สาม นะฮะ ลืมบอกตัวน้ำยาที่ใช้เมื่อกี้นะครับ เป็น นิก สาม คือแนะนำนะสำหรับคนที่ เล่นอะตอมที่เป็นเป็นแบบ ดี แอล แบบหรือว่าเป็นหยดสูบเป็น อาร์ ดี เอ อะไรพวกนี้แนะนำให้ใช้พวก Freebase นิก สาม นิก หก อะไรพวกนี้นะฮะ อย่าไปใช้พวกนิกสูงๆ อะไรพวกนี้นะ หูผึ่งนะครับ อาจจะหงายหลังนะฮะ คือถ้านิกมันสูงไปเดี๋ยวมันจะ overdose นะครับ แนะนำให้ใช้พวกนิก สาม นิก หก อะไรพวกนี้ดีกว่า ถ้าเล่นแบบเป็นแบบ ดี แอล โล่งๆนะสำหรับคนที่สนใจตัวนี้นะ ลองดูในกลุ่มนะครับ น่าจะมีเหลืออยู่นะฮะ ลองเข้าไปสอบถามในกลุ่มได้นะครับผม อืม ฉ่ำฮะ สุดท้ายนี้นะครับผม ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ ให้ผมได้ทำคลิปรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับ ถ้าอยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ